วัดวังพระธาตุนะครับ ตำบลไตรตรึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันหน้าวัดนะครับ ซึ่งข้างในก็จะมีพระเจดีย์นะครับ องค์ใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะครับ นะครับ เราก็อยู่ทางด้านในนะครับ ของวัดวังพระธาตุนะครับ ตำบลไตรตรึงนะครับ ซึ่งเป็น วัดนะครับที่มีตำนานเก่าแก่นะครับ แล้วก็มีเรื่องเล่านะครับของ ท้าวแสนปมด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นอ่า เจดีย์โบราณนะครับเก่าแก่เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น องค์พระองค์ใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวจะพาชมนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ซึ่ง วัดนี้ก็มีความเก่าแก่นะครับ พอสมควร นี่นะครับ นี่ก็เป็นทางด้าน ทางด้านหลังนะครับ ที่เราถ่ายกันนะครับ ก็จะเป็นอ่า เจดีย์นะครับ ทรง ทรงพุ่มนะครับ นี่ก็เป็นภายในวัด วังพระธาตุนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นเจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินนะครับ หรือทรงอ่าดอกบัวตูมนะครับ นี่นะครับ ก็เป็น เจดีย์เก่าแก่นะครับ ซึ่งพามาชม ซึ่งด้านในนี้ก็จะมี รูปปั้นนะครับของท้าวแสนปมนะครับ นี่นะครับก็จะมีคนมาขอพรนะครับ ขอพรท้าวแสนปมนะครับ นะครับจะมี จะเห็นนะครับจะมีอ่าเจดีย์มีอะไรเก่าแก่นะครับเนาะ ตรงตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะครับนี่นะครับ นี่ครับจะเห็น นี่นะครับ จะเป็นพวก เจดีย์พวกเก่าแก่นะครับของโบราณเลยนะครับ จะมีให้เห็น หลงเหลือกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไป กราบพระนะครับไปชมทางด้านในกันนะครับว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูทางด้านล่างกันนะครับ นี่ก็เป็นทางบริเวณด้านล่างนะครับ ภายในใต้ท้องโบสถ์นะครับบริเวณด้านล่าง ครับตรงนี้ก็เคยเป็นที่เสด็จประพาสต้นนะครับของ อ่าสมเด็จพระปิยมหาราชนะครับ ช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองสิงหานะครับสองพัน สี่ร้อยสี่สิบเก้านะครับตรงนี้นะครับก็เป็นอ่าท่าเสด็จนะครับตรงนี้ ตรงนี้นะครับนี่นะครับ องค์เคย องค์รห้านะครับเคยเสด็จมาที่นี่นะครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นประวัตินะครับ การเสด็จประพาสนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้านะครับ อันนี้ก็เป็น แผนผังนะครับ แผนผังที่วัดวังพระธาตุนะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็ เป็นที่เช็คอินนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นศาลท้าวแสนปมนะครับ ถ้าใครมาที่นี่แล้วนะครับถ้าเกิดสมหวังนะครับสามารถที่จะ ขอพร ขอพรแล้วสมหวังนะครับก็จะมีค้องนะครับหรือว่ามี ดาบนะครับมาแก้บนที่นี่นะครับ นี่นะครับก็มีค้องให้ตีด้วยนะครับ ข้างบนนี้ นี่ครับเราขึ้นมาบนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวจะ ให้ดูบรรยากาศด้านล่างครับส่วนทางด้านล่างก็จะเป็นอ่า แม่น้ำปิงนะครับ แม่น้ำปิงนะครับ นู่นนะครับจะเห็นคนมา หาปลาครับช่วงนี้แม่น้ำปิงก็แห้งนะครับนี่เห็นหาดทรายเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานครับ สะพานข้ามมาจากอ่า ทางเส้นในนะครับเส้นในของตัวเมืองนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะลงไปชมนะครับ ลงไปชมทางด้านล่างนะครับ นี่นะครับทางด้านล่างก็จะมีคล้องเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่าเป็นศาลนะครับ ศาลท้าวแสนปมนะครับ นี้ นี่ก็เป็นคาถาบูชาท้าวแสนปมนะครับตั้งตั้งนะโมสามจบนะครับแล้วก็กล่าวคำว่าท้าวแสนปมจุตินะครับอิทธิ กะระ นังสุขโข นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ จะพะกะสะมะอะอุนะครับ นี่นะครับก็เป็นคาถาบูชาท้าวแสนปมนะครับ นี่นะครับก็พามาชมบรรยากาศนะครับ บรรยากาศบริเวณท้าวแสนปมนะครับนี่นะครับ ก็จะเห็น ของมากมายนะครับ เพื่อนๆ ของมากมายเลยนะครับ ซึ่งใครที่ขอพร สำเร็จนะครับสมดังหวังก็จะ มานะครับ มาแก้บนด้วยค้องนะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของ อ่า เมืองไตรตึงนะครับถิ่นกำเนิดของท้าวแสนปมนะครับเดี๋ยว เราจะ ไปต่อกันคลิปต่อไปนะครับว่าเราจะไปไหนนะครับก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับสำหรับวันนี้ ขอให้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ